มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กิตติเผยพระอลงกตหนีทหาร เหตุสวมชื่อคนอื่นบวชพระ เผยมีหลักฐานชัดเจนชี้สมัยก่อนไม่มีใครตาม ก็ได้หนีไปเรื่อยๆ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิตติสิงหาปัตย์ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ข่าวสามมิติกรณีพระอลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ใช้ชื่อนายอลงกตพลมุก ในใบสุทธิของพระโดยไม่ได้ใช้ชื่อจริงของตัวเอง ก็คือนายเกรียงไกรเพชรแก้ว โดยระบุว่าตอนนี้รู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เกรียงไกรเพชรแก้ว ถึงไม่ยอมใช้ชื่อนี้ ตนเองตรวจสอบเมื่อตอนบ่ายจากแหล่งข้อมูลเกี่ยวข้องจากเรื่องนี้ นายกิติกล่าวว่าคนไทยถ้าจะเปลี่ยนชื่อมีอยู่สองเหตุผลก็คือหนีคดี สอง พระทัก กรณีพระอลงกตเปลี่ยนจากพระทักไม่น่าจะใช่ เปลี่ยนเพราะชื่อไม่เพราะก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเกรียงไกรเพชรแก้วเป็นชื่อที่เพราะ เป็นมงคลทั้งชื่อและนามสกุล ฉะนั้นก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือน่าจะหนีอะไรสักอย่าง นายกิติกล่าวอีกว่าเราสรุปแล้ว ตอนนี้จากข้อมูลที่ตนได้มาชัดเจนก็คือพระอลงกตไม่เคยเกณฑ์ทหาร มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ตั้งแต่เป็นหนุ่มมาจบมัธยม พอเข้าวัยชายไทยอายุ สิบเจ็ด ปีต้องขึ้นทะเบียนกองเกิน แล้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชายไทยทุกคนต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร นายกิติกล่าวว่าสังเกตได้ว่าใครที่หนีทหารจะไม่มีใบสอดสี่สิบสาม ที่จะไปสมัครงาน ถ้าใครเป็นทหารเกณฑ์จะมีใบสอดแปด ถ้าเรียนรอดสามปีจะมีสอดแปด ใบสมัครงานที่ไหนคือต้องผ่านเกณฑ์ทหาร ใครไม่มีใบนี้จะสมัครงานไม่ได้ ทำงานราชการและเอกชนไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ